สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER เมื่อคืนทางอาร์เซนอลก็ทำได้นะครับ สามารถเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ 3-0 โดยการทำประตูของทางซูเบเมนดี้แล้วก็ทางโยเคเลสนี่เหมา 2 ประตู ซึ่งมันมีผลโดยตรงกับทางแมนซิตี้เลย และทำให้สถานการณ์ลุ้นแชมป์ของทางแมนซิตี้เนี่ยตกที่นั่งลำบากมาก โดยที่ตารางคะแนนตอนนี้จะเปรียบเทียบเฉพาะแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่ซึ่งแข่ง 25 แมตช์มีอยู่ 56 แต้ม ส่วนแมนซิตี้เนี่ยแข่ง 24 แมตช์มีอยู่ 47 แต้ม แมนซิตี้เนี่ยแข่งน้อยกว่า 1 นัด มีอยู่น้อยกว่าอาร์เซนอลเนี่ย 9 แต้ม แล้ววันนี้ครับแมนซิตี้ก็มีศึกหนักศึกใหญ่ที่จะไปเยือนแอนฟิลด์เจอกับลิเวอร์พูล ซึ่งณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลฟอร์มเขากลับมาแล้ว ถ้าสมมุติว่าแมนซิตี้ไม่ชนะ มองโลกในแง่ดีไว้ก่อนอาจจะเสมอ ถ้าเสมอนี่แมนซิตี้จะห่างอาร์เซนอลอยู่ 8 แต้ม แล้วเหลือการแข่งขันอีก 13 แมตช์ นั่นหมายความว่าแมนซิตี้เนี่ยต้องลุ้นให้อาร์เซนอลแพ้ 3 นัดใน 13 แมตช์ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยแข่งมาฤดูกาลนี้ทั้งหมด 25 แมตช์ เพิ่งแพ้ไปแค่ 3 แมตช์เท่านั้น จะให้แค่ 13 แมตช์นี่มาแพ้ 3 แมตช์ มันเป็นไปไม่ได้นะครับทางสถิติ หรืออีกทางเลือกนึงครับ ก็ต้องให้อาร์เซนอลเนี่ย เสมอไปทั้งหมด 4 นัด อันนี้ก็เป็นไปได้ยากอีกครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยแข่งมาทั้งหมด 25 นัดทั้งฤดูกาลเนี่ยเพิ่งเสมอไปแค่ 5 นัด จะให้มาเสมอ 4 นัดแค่ 13 แมตช์นี่มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับทางสถิติ แค่นั้นยังไม่พอนะครับแมนซิตี้เนี่ยก็ต้องยิงให้เยอะกว่าอาร์เซนอลเสียให้น้อยกว่าอาร์เซนอลเพื่อที่จะให้ GD เนี่ยมันเยอะกว่าอาร์เซนอล แล้วแมนซิตี้นี่ก็ต้องไม่พลาดแต้มไม่ drop แต้มเลยนะครับ คือพูดง่ายๆต้องชนะรวด ต่อให้เป็น 2 เงื่อนไขที่ได้บอกก่อนหน้านี้ก็ต้องชนะรวดนะแมนซิตี้ซึ่งมันยากมากอีกครับแมนซิตี้จะชนะรวดได้ยังไง ตั้ง 13 แมตช์ นั่นแหละครับ ถ้าแมนซิตี้ไม่ชนะลิเวอร์พูลคืนนี้ หยาบมากๆผมว่าแทบจะปิดประตูการลุ้นแชมป์แมนซิตี้ ผมขอฟันธงคืนนี้เลยนะครับถ้าแมนซิตี้ไม่ชนะลิเวอร์พูลโอกาสจบทะลุ 99% บางคนอาจจะบอกว่าแมนซิตี้เคยพลิกเกมมาหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นการตามลิเวอร์พูลหรือตามอาร์เซนอลตามเยอะด้วยแล้วสุดท้ายพลิกกลับมาเอาแชมป์ไปได้ ก็จริงครับ เคยพลิกได้แต่ว่า ดูทีมเราตอนนั้นผมไม่เคยเห็นแมนซิตี้ไร้เสถียรภาพมากกว่าตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้นี่แมนซิตี้คือเสถียรภาพมากๆไม่มีตอนไหนแล้วที่แมนซิตี้ไร้เสถียรภาพเท่าตอนนี้ ดูง่ายๆครับ squad depth ของเรานี่ ไม่สามารถเอาลงแทนกันได้เมื่อก่อนครับแมนซิตี้เมื่อช่วง peak ๆ 4-5 ปีที่แล้ว แมนซิตี้จะเอาลงใครแทนใครก็ได้ไปหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างแมนซิตี้เนี่ยเสถียรตรงไหนรู้ไหมครับเสถียรตรงที่ว่าชนะทีมที่ควรจะชนะแพ้ทีมที่ควรจะแพ้ แต่ตอนนี้ครับโอ้โหชนะแพ้นี่ใครก็ได้เป็นว่าเล่นเลย แล้วอีกอย่างครับก็ต้องยอมรับว่า ความพีคอ่ะมันต่างกันนะครับ ก็คือ แมนซิตี้เราอาจจะเลยช่วงพีคมาแล้วนะครับสำหรับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ที่สร้างมาโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป๊ปนี่สร้างมานานแล้วครับเป็น10 ปี แล้วก็มันก็ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ มันอาจจะเป็นกราฟที่ตอนนี้เป็นกราฟที่กำลังตกนะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับตอนนี้เป็นกราฟที่กำลัง peak ๆอยู่จุดสูงสุดอยู่ ซึ่งอาร์เตต้าเนี่ยใช้เวลาการทำทีมน้อยกว่าอาร์เซนอล แล้วอีกอย่าง แชมป์ติดไม้ติดมือนี่ก็ยังไม่ค่อยมีครับ โดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยสำหรับอาร์เตต้า ซึ่งณจุดนี้ มันเป็นความกระหายนะครับ ซึ่ง ทางแมนซิตี้นี่ผมว่าความกระหายนี่น่าจะน้อยกว่า วันนี้ครับ 5 ทุ่มครึ่งมันถึงสำคัญมากๆสำหรับแมนซิตี้ ไม่มีอะไรจะเสียนะครับสำหรับแมนซิตี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด มาดูความพร้อมของทางทั้ง2ทีมนะครับ ทางลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ มาดูที่ตัวเจ็บก่อน โดยที่จะเริ่มทางแมนซิตี้ก่อนนะครับแมนซิตี้เนี่ยตัวเจ็บมีทางแบร์นาโดซิวา สโตน กวาดิโอ โดกู โคสิต แล้วก็ซาวินโย พวกนี้ไม่พร้อมแน่ๆ ส่วนทางลิเวอร์พูลนี่มีดิซัก แบดลี่ เลียวนี่ ฟริมปง โกเมส บัคเซติก ส่วน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดนะครับ เอาแมนซิตี้ก่อนเลย มาในระบบ สำหรับผมนะครับ ผมให้ 4-2-3-1 โทษทีครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูทางซิวา คือซิวาเจ็บอยู่จะเล่น 4-2-3-1 ไม่ได้นะครับ ยกเว้นว่าจะเอาทางโรดี้คู่กับกอนซาเลส เอาใหม่นะครับ ผมให้เป็น 4-1-4-1 คือในฤดูกาลนี้เป๊ปก็เล่นวนไปวนมา 2 แผนนี่แหละครับ 4-1-4-1 กับ 4-2-3-1 แมนซิตี้จะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับ ผู้รักษาประตูก็แน่นอนครับ ดอนนารุม่า เซนเตอร์คู่ ดิอาร์ต ยืนคู่เกฮี แบ็กซ้ายโอไลลี่ แบ็กขวานูเนส ตรงกลางโฮลดิ้งมิดฟิลด์เนี่ยตัวรับเนี่ยผมให้เป็นโรดี้ก่อน ตัวรุก 2 ตัวเป็นเทียนี่ไรเดอร์ยืนคู่กับทางเรนเชกี ปีกซ้ายเนี่ยเป็นฟิลโฟเดน ปีกขวาเซมโย ต่อมาเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ทางลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-2-3-1 ประตูเป็นทางอลิซงเบเกอร์ เซนเตอร์คู่ฟานไดยืนคู่กับโคนาเต้ แบ็กซ้ายเกอร์เกต แบ็กขวาซูบอสไล โฮลดิ้งมิดฟิลด์คู่แม็กอลิเตอร์ยืนคู่กับกาเฟนแบก ตัวรุก 3 ตัวเป็นกักโปเวียตแล้วก็ซาร่า หน้าเป้าเป็นเอกิติเก้ ต้องพูดตามตรงเลยนะครับวันนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าแมนซิตี้เนี่ยจะเอาชนะ ทางลิเวอร์พูลเนี่ยในบ้านได้ยังไง คือชนะครั้งล่าสุดนี่ 2021 เลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่า 2022 ถึง 2023 เนี่ยที่เรา peak ๆเนี่ยที่เราได้แชมเปี้ยนลีกเนี่ย เรายังไม่สามารถชนะลิเวอร์พูลในบ้านได้เลย แล้วตอนนี้ครับเราจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ยังไง แถมสภาพทีมตอนนี้โอ้ผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะครับ แล้ว ฮาแลนด์ แมตช์นี้จะยังไงครับจะยิงหรือไม่ยิงครับฮาแลนด์เนี่ย แต่ผมเสียดายนะครับทางแบร์นาร์โดซิลวานี่ซึ่งเป็นคนที่สู้กับลิเวอร์พูลได้ดีมาก นั่นแหละครับถ้าไม่ชนะโอกาสจบสูงมาก ดังนั้นวันนี้ครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งของเวลาประเทศไทย หรือเวลาบ้านเรา แฟนๆซิตี้ก็ต้องช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทางแมนซิตี้ ให้สามารถเอาชนะทางลิเวอร์พูลได้ ซึ่งจะเป็นการยื้อนะยื้อไม่ให้มันขาดเกินไป เราจะได้มี ระยะห่างที่มันไม่มากเกินไปที่เราจะสามารถพลิกกลับมาได้อย่าง ง่ายกว่าถ้าเราแพ้นี่คือ ไม่มีทางครับผมว่ายังไงก็ไม่มีทาง ดูจากหน้าเสือนะครับ ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่มาฝากกันในคลิปนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ